ความเดิมตอนที่แล้ว
เหลืองน้ำเงินเขียวเหลืองเขียวน้ำเงิน เหลือง เขียว
เร็วโอ้ผ่านแล้ว
โอ้
โอ้ย โคตรเสียวเลย
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคค่ะ วันนี้เนี่ยแป้งก็มาอยู่กับนิวคุงนะคะ ซึ่งเราจะเล่นเกมอะไรกัน เอาเงียบไปเลย
เปิดนี้เลย <laughs> ก็
เอาเหรอ
โอเคสวัสดีครับผมกาวโฮผม newzkung และคุณแป้งนะครับผม
ค่ะ
ในเกม Keep Talking and Nobody
อื
Expose นะครับผม
ม ซึ่งวันนี้แป้งจะมาทำให้มันระเบิดไปเลย
<laughs>
<laughs> ระเบิดระเบ้อไปเลยละกัน
รอบนี้ก็พิเศษหน่อยตรงที่ปกติคลิปผมจะเป็นผมเป็นคนแก้แล้วให้อีกฝ่ายเป็นคนใบ้อะไรเงี้ยแต่ตรงข้ามกันนะให้คุณแป้งลองเป็นคนแก้ระเบิดดูแล้วผมใบ้นะครับผม
อือหือ ใช่ค่ะ เพราะว่าแป้งเนี่ยแก้ไม่เป็นนะคะ <laughs> ก็เลยต้องให้นิวคุงเนี่ยเป็นศาสตราจารย์ในการแก้ระเบิด
ไม่ต้องห่วงนะครับผมประสบการณ์ผม1
มา
ชั่วโมง
โชคโชนน่ะ
<laughs> โชคโชนมาก
นิวคุงโชคโชนสุดแล้วล่ะ
อ่าฮะ
โอเค วันนี้เนี่ยก็เริ่มกันที่ด่านแรกกันเลยดีกว่านะคะ
ครับผม
ไป
ครั้งแรกก็ตื่นเต้นนะ <laughs> ทำใจดีๆไว้
ตื่นเต้นสิ <laughs> คือถ้านิวคุงทำแป้งระเบิดตั้งแต่แรกเนี่ย แป้งก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน
อ่ะอ่ะ
<laughs> ได้ข่าวว่านิวคุงเป็นศาสตราจารย์ไง
อือหือ
มา เรามีเวลาอยู่ 5 นาที เวลาเดินแล้วนะคะ ที่มุมขวาบนมันจะมี ปุ่มสีน้ำเงินน่ะ
ปุ่มสีน้ำเงินเขียนว่า
เขียนว่า detonate
Detonate สีน้ำเงินคุณแป้งลองหันคลิกขวาหันดูแบตเตอรี่มีแบตเตอรี่กี่ก้อนครับผม
ต้องคลิกขวาหันด้วยเหรอ
ใช่
เออ
ลากมา
มันมีกี่ก้อนอ่ะ
นับแบตเตอรี่
คลิกขวาหัน ข้างบนใช่ไหม
ทั้งหมดเลยรอบรอบทิศทั้งระเบิดเลย
รอบทิศ โอ้โห ไม่มีก้อนใหญ่1ก้อน 2ก้อน
โอเค
มีก้อนเล็ก2ก้อน 4ก้อน 4ก้อน
โอเคให้คลิกทันทีไม่ต้องกดค้างอ่ะ
คลิกทันทีไม่ต้องกดค้าง
อืม
เดี๋ยวนะ
รอดปะรอดปะ
คลิกทันทีไม่ต้องกดค้าง เออ โอเครอด
โอเคโอเค
ต่อไปมีสายไฟอยู่3เส้น เอ้ย4เส้น
สี่เส้น
มีสีเหลือง2เส้น สีขาวแล้วก็สีเหลือง
ลำดับลำดับลำดับ
เหลือง1 2 ขาว3 แล้วก็เหลือง1
อันหนึ่งนะสายไฟอยู่ไหนโอเคสี่เส้นเหลืองสอง
เต้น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 
และขาวแล้วก็อะไรน้ำเงินนะ
3.5 แล้ว
ใจเย็นใจเย็น <laughs> สุดท้ายเส้นสุดท้ายเส้นอะไรนะสีอะไร
สีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง
เอาใหม่เอาใหม่นี่อะไร
มีสีเหลืองเส้น1เส้น2 แล้วก็สีขาวเส้นที่3 แล้วก็สีเหลืองเส้นที่4
เหลืองสามเส้นเลยเหรอเดี๋ยวนะ เออไม่มีสีแดงตัดเส้นสุดท้ายครับผม
เส้นสุดท้าย อืมไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ มีสีแล้วขออีกรอบ
มีสีเหลืองเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองแล้วก็เส้นที่สามเป็นสีขาว
นี่สีเป็นสีเหลืองปะ
เส้นที่สี่เป็นสีเหลือง
เอ๊ะ
เอ้ยมันดำไปแล้วอ่ะเอาอันอื่นก่อนก็ได้เอาอันอื่นก่อน
ทำไมมันไม่ใช่ <laughs> What
โอเคมันมีสัญลักษณ์อยู่สี่ช่อง
อืม
ช่องแรกเป็นตัวคล้ายๆตัว X มีหาง
ตัว X มีหาง X มีหาง โอเคน่าจะใช่โอเคโอเค
แล้วก็มีตัว ช่องที่สองมีตัว C C กับตัว U อ่ะเหมือน C กับ U อยู่ด้วยกันอ่ะ
C กับ U อยู่ด้วยกัน
อือหือ
หืม C กับ U อยู่ด้วยกัน
อือหือ
U เหรอ
เอ้ย Q Q Q
โอเคโอเคโอเคถูกละเสียจ้ะ
เฮ้ยเหลือ2 นาทีแล้ว ช่องที่สามเป็นลูกโป่ง
ลูกโป่งโอเค
แล้วช่องที่สี่เป็นตัว E กับด้านแล้วก็มีจุดสองจุด
กับ จุดสองจุด โอเคกดอันนั้นก่อนเลยจุดสองจุดกลับด้าน
อ่ะฮะ คืออันนี้คือเราเรียงเป็นแบบ ซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายขวาใช่ไหม
ซ้ายขวาใช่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 
โอเคกดตัว E ก่อนนะ
อืม
เอ้ย
เร็ว
โอเคได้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 
ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่ง
ลูกโป่งลูกโป่งโอเคโอเคได้ได้ ได้
CQ CQ
CQ CQ โอเค
อีกอันหนึ่ง
แล้วก็อีกอันนึง
อืม
โอเคเหลืออีกอันนึงเหลือไอ้เส้น
สายไฟนะ
สีเหลือง เออ
มีสี่แน่นะไม่ได้มีห้านะ
มีสี่มีสี่ชัวร์
เหลืองสามเส้นขาวหนึ่งเส้นใช่ไหม
ใช่เส้นแรกกับเส้นที่สองเป็นสีเหลืองเส้นที่สามเป็นสีขาวเหลือ1 นาทีแล้ว
วอด ถ้าเป็นกรณีอื่น ถ้ามีสายไฟสีน้ำเงินเส้นสุดท้ายไม่ใช่แล้ว
เอ้ยโอ้โห50 กว่านาที50 กว่าวินาทีแล้ว
แต่เส้นที่สองครับผม
ต่อเส้นที่สอง
ใช่ปะ
แน่ใจนะ ฮืด
มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
โอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวคุณ
ไม่ใช่เหรอ่ะ
ไม่ใช่ ตายแล้วตายแล้วเส้นไหนดี
คุณแป้งมีอะไร จะฝากก่อน
แป้งขอล่ำลาฝากลูกเมียแป้งด้วย
<laughs> แต่เส้นแรกครับผม
เอาเส้นแรกนะ ฮึบโอเค
อ่ะ
โอ้
เอ๊ะทำไม
แป้งจะบอกว่า ถ้านิวคุงพูดผิดอีกรอบหนึ่งแป้งคงหัวฟูไปแล้ว มา รู้สึกว่ารอบแรกนิวคุงจะทำแป้งไส้ติ่งแตกไปแล้วหนึ่งที
<laughs>
โอเค
ครั้งแรกก็รู้สึกว่าจะมีปัญหากับสายไฟทุกคนเลย
ต่อไปเรากดอันไหนต่อนิวคุงหรือกดต่อไปเลยป่ะ2.1เลยป่ะ
ก็อันนี้คุณแป้งลองอ่านดูแต่ละหัวข้อจะมีน่าสนใจ พอสมควรแต่ละอันนะลองดูว่าน่าสนใจอันไหนก็อันนั้นเลย
อืม นี่เลย Double your money นี่เลย มา
แต่โบยมันนี่มันมีเท่าตัวหนึ่งแต่ด่านแรก
เอาจริงเหรอ
ใช่ จะเป็นแบบเดิมอะครับ
<clears throat> แป้งใบแบบเก่งอยู่แล้ว
อืม
มา ต้องแบบว่า warm ตัวเล็กน้อย เรามีเวลาอยู่5 นาทีเฮ้ยนี่คุ้มง่าย
อืมอืมว่าไงเอ่ย
มีปุ่มสองปุ่ม แล้วก็มีเส้นหนึ่งเส้น เอาปุ่มก่อนแล้วกันนะ เป็นปุ่มสีแดง
ปุ่มสีแดง
มันเขียนว่า abort
อ่ะบอร์ดสีแดง สีแดงสีแดงอะบอร์ด
ตื้อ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 
คุณแป้งหันดูข้างๆมีเขียนมีข้อความเขียนว่า FRK หรือเปล่า F นะไม่ใช่ S นะ
ไม่มีข้อความเลยเลย
ดูทับรอบๆทั้งหมดทั้งระเบิดนะไม่มีใช่ไหม
มีซีรีส์มีซีเรียลมีซีเรียลซีรีส์นะ <laughs> หนัง
ซีเรียลไม่ต้องไอ้ที่เป็นตัวอักษรสามตัวมีปะ
ตัวอักษรสามตัว ไม่มีเลยไม่มีเลย
โอเคเอาบอร์ดสีแดงนะครับผมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
กดค้างแล้วดูแถบสีข้างๆ
กดค้างแล้วดูแถวข้างๆทำยังไงอะ
กดค้างไว้กดค้างกดปุ่มค้างไว้แถบมันจะขึ้นสีสีอะไร
โอเค สีแดง
สีแดงสีแดง
กดออกได้เลยเปล่าเนี่ย
ยังดูเวลาถ้าเกิดมีเลขหนึ่งให้ปล่อย
โอเคต้องรอเลขหนึ่งนะหกห้าสี่ สามสอง หนึ่งโอเคโอ้ย <laughs> โอ้ก็ตื่นเต้น
ไปต่อ
<laughs> ต่อไปมีปุ่มเป็นปุ่มสีขาว
ปุ่มสี
เขียนว่า
ขาว
detonate เหมือนเดิมเป็นปุ่มสีขาว
detonate สีขาวแบตเตอรี่มีกี่ก้อนนะ
แบตเตอรี่สองนะสองสามสี่มีสี่ก้อน
กดแล้วปล่อยเลยก็คือห้ามกดค้างคลิกเลยทีเดียวเหมือนเดิม
คลิกทีเดียวนะปึ๊บโอเคได้
อืม
ต่อไปเป็นสายไฟนะมีสีแดงเส้นที่หนึ่งสีแดงเส้นที่สองสีแดงเส้นที่สามสีน้ำเงินเส้นที่สี่สีน้ำเงิน
อืม สี่เส้นนะครับแดงแดงน้ำเงินน้ำเงิน
เย่
หันดู serial number สุดตัวสุดท้ายเลขอะไร
เลขสาม
เลขสามเลขคี่ serial number เลขคี่แดงมากกว่าหนึ่งเส้นตัดเส้นสุดท้าย
ต่อเส้นสุดท้ายแน่ใจนะ
แน่ใจ
เฮ้ย
ลุยเลย
<laughs> ฝากชีวิตไว้กับนิวคุงนะ โอ้ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
What
น้ำตาจีไหล
ทำไม
ตอนนี้เหลือ2 นาที45 วินาที
คุณแป้งหันดูแน่ใจว่าไม่มีอันอื่นนะ
อ่ารู้สึกมี ซีเรียลอันเดียวมีซีเรียลอันเดียว
เหลืออันเดียวใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่ใช่ซีเรียลมีอันเดียวมันลงท้ายด้วยสามอ่ะเส้นสีน้ำเงินที่เราตัดไปเส้นสุดท้ายมันจากเราไปแล้ว
เออ ผมหมายถึงว่าไม่มีระเบิดอันอื่นนะ
ไม่มีละไม่มีละมีแค่สามอัน
เวลาเหลือเท่าไหร่ฮะ
เออเหลือ2 นาที
เดี๋ยวนะ แดงแดงน้ำเงินน้ำเงินใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่
สี่เส้นผมแปลผิดเหรอไม่น่าใช่อะ แต่ไม่มีสายไฟซ่อนอยู่
ไม่มี <laughs> ถ้ามันซ่อนมันต้องซ่อนไปข้างหลังแล้วแหละไม่มีอ่ะ
อ๋อ
เอ้ย
อืม
นิวคุง
ว่าไง
ให้ตายเถอะข้างหลังมันมีอีก3ตัว
บ้าแล้วไปข้างหลังก่อน
โอเคโอเคเอาตัวอักษรก่อนตัว C กับหัวมีจุดข้างใน
บอกให้หันดูโอเคดีครับตัวจุดกันไหนเจอแล้ว
อ่ะฮะแล้วก็มีตัวเหมือนเป็นตัว A หางยาวอ่ะเฮ้ยมันเหลือกี่นาทีเดียวเหลือ1 นาที
เอหางยาวเดี๋ยวนะเอหางยาว
A หางยาวแล้วก็มีขีดอ่ะเหมือนเป็นตัว F อ่ะ
F A อืม
เป็นเป็น A อ่ะเป็น A เหมือนเป็น A หางยาวจะพูดยังไงดีอ่ะ ไปเอาอันอื่นไปก่อนเอาอันอื่น
อ่ะ
<laughs> เอาใหม่นะเอาใหม่ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่ง
จ้าจ้า ลูกโป่งโอเค
ลูกโป่งอันหนึ่งแล้วก็มีตัว N
N เหรอ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวนะ N N
ตัว N ที่เป็นเหมือนตัว Z อะตัว Z ไงเงิบ
โอ้ my god มีวิธีใบมากกว่านี้
จะพูดยังไงดี
<laughs> อ๋อเดี๋ยวนะโอเคเจอได้แล้ว
โอเคแล้วก็ตัว C มีจุด
C มีจุดจ้าอ่าฮะ
อ่ะฮะแล้วก็ตัว ตัว H เหมือนตัว X อะ โอ้ my god 30 วิ
มีหาง มีหางใช่ไหม
ตายเถอะ
ลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่งกดลูกโป่งก่อน
มีหางมีหางกดลูกโป่งก่อนโอเค ลูกโป่ง
ตัว N Z
N Z
H มีหาง
Z เอ้ยไม่ใช่กดผิด
<laughs> ใจเย็น
โอเค N มีหาง
แล้วก็ C กับจุด
สีไม่ใช่ แปลกระเบิดไปแล้ว
อ่ะ ขอให้
Oh my god
ขอให้คุณแป้งสู่สุคติด้วยเถิด
คือตอนแรกอ่ะแป้งก็อะไรวะมันทำไมมันถึง หมุนไปเอ้ยไม่เจอพอเสร็จข้างหลังมีอีกบานเลยอ่ะ
ก็บอกแล้วให้หมุนดูดีๆว่ามีอย่างอื่นหรือเปล่า
โอ้เอ้ย
ผมจำได้ไงว่าไอ้ Double Money มันมี6 อัน
โอเคงั้นเราจะเอาอันน้อยกว่านั้น
<laughs>
เอานี่เลย 2.1 เบสิกสุด มา
มามามา
โอ้เมื่อกี้ชีวิต ตูดนี่ไหม้ไปแล้วอะตูดดำเลย คือสายไฟคือยากสุดใช่ปะ
น่าจะผมว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นผิดตรงไหนอะต้องดูอีกที
โอเคครั้งนี้นิวคงตายแน่
ผมเนี่ยนะ
มีอะไรก็ไม่รู้อ่ะโอเคเอาสายไฟก่อนแล้วกันนะเอายากก่อนสายไฟมีสีน้ำเงิน
อ่ะอ่ะ กี่สายกี่สาย
มี มี6สาย
หกสายโอเค
โอเคมีสีน้ำเงิน สีขาวสีแดง
ขาวแดง
สีดำ
โห
สีขาวสีน้ำเงิน
จากบนลงล่างใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
น้ำเงินขาวแดงดำ
ขาวน้ำเงิน
ขาวน้ำเงิน ไม่มีสีเหลือง serial number เป็นเลขอะไรครับสุดท้ายตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายเลข2
สองอันนี้ไม่ใช่
ระทึกมาก
ข้ามอันนี้ไป มีสีแดงไหม
มีสีแดงมีสีแดง
ตัดต้นที่สี่ครับผม
ที่สี่คือสีดำนะ
อ่าฮะ
โอเค โอเคได้
โอเค
ต่อไปต่อไปเป็นตัวอักษรนะเป็นตัว
ได้ครับ
C กับตัว Q
อืม
CQ อือหือแล้วก็เป็นตัว C ที่มีวงกลมข้างนอก
โอเค
อือหือแล้วก็เป็นเลขสาม เลขคล้ายๆเลขสามอะแต่หางมันยาวตกลงไปข้างล่างอะ
ข้างล่างมันขาดไปใช่ไหมโอเค
เออเออใช่ใช่ใช่แล้วก็เป็นตัว X ที่มีตัว I อยู่ข้างใน
X ที่มีตัว I อยู่ข้างโอเคเอากด C วงกลมก่อน
อ่ะฮะ C วงกลม
แล้วก็ CQ
โอเค CQ
X ที่มี I ข้างใน
X T I ข้างในโอเค
โอเค
แล้วก็ตัวสุดท้าย
เลขสาม
โอเคผ่านแล้วโอ้โหครั้งนี้ดูง่ายอันต่อไปแป้งไม่รู้จะอธิบายยังไงดีมันเป็นเหมือนเครื่องหมายแบบเรดาร์
เรดาร์
มันเป็นเหมือนเรดาร์มันเป็นสี่เหลี่ยมๆแล้วข้างในมันจะมีจุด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 เป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
จุด จุดจุดจุดเป็น C มี6คูณ6ปะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ขอแสดงความยินดีด้วยนั่นคือเขาวงกต
อันนี้ก็คืออะไรนะ
เขาวงกต
กดขวา
ขวาไม่ใช่ขวา
กดอยู่ได้กดลง
ลงนะ ลงไม่ได้
โอ้ไม่ได้
ไอ้เก่าที่เดิมดิ
ซ้ายกับที่เริ่มซ้ายก็ไม่ได้ใช่ไหม
ตายแล้ว
<laughs> ลาก่อนคุณนิวสาธุขอให้อะไรดีๆ
เขาวงกตไม่
เราไปทางอื่นก่อน
เขาว่าก็
บอกจุดที่โอ้โหนี่คือจุดที่มีปัญหากันมาก อย่ารอช้าพูดอันไหนที่มีสองจุดเป็นสีเดียวกันไหม
โอเค สีน้ำมันมีจุดสีเขียว
จุดสี
นะเป็นแถวที่สองแนวนอนนะแถวที่สองแนวนอนอันที่ห้า
แนวนอนอันที่ห้าอ่าฮะ
อ่ะฮะแล้วก็แถวที่สี่แนวนอนอันที่สองเป็นจุดสีเขียว
แถวที่สี่แนวนอน
อันที่สอง
นับยังไงจากซ้ายไปขวาบนลงล่าง
อ่ะซ้ายไปขวา
ซ้ายไปขวาคือช่องที่อะไร
ช่องที่สอง
ช่องที่สองแล้วบนลงล่างช่องที่อะไรอันหนึ่งกัน
ถ้าบนลงล่างหนึ่งสองสามสี่สี่
สี่ ซ้ายไปขวาอันนั้นคือตรงไหน
อ่า คือแนวนอนอะแนวนอน
คือต้องบอกทั้งบนลงล่างซ้ายไปขวาพร้อมกันด้วยในจุดเดียวกันนะผม
โอเคโอเค งั้นจุดแรกคือ ถ้าซ้ายไปขวา จุดที่สอง แถวที่หนึ่งสองสามสี่แถวที่สี่จุดที่สอง
แถวที่สี่จุดที่สองอือฮึ
อะฮะโอ้ยอันนี้ยากมากแล้วก็ จุดที่สองก็คือเป็นแนวนอน แถวที่ หนึ่งสองแนวนอนนะแถวที่สอง
จุดที่ห้าใช่ไหม จุดที่ห้า
อะฮะจุดที่ห้า
โอเคบอกตำแหน่งของลูกศรสีขาวครับ
อะฮะ เป็นจุดสีขาวใช่ไหม
เป็นสามเหลี่ยมสีขาวปะ
เป็นสามเหลี่ยมสีแดง สามเหลี่ยมสีแดงอยู่จุดที่สามแถวที่หนึ่ง
จุดที่สามแถวที่หนึ่ง ก็คือบนสุดใช่ไหม
โอ้ยไม่นะใช่ใช่ใช่
แล้วอีกอันหนึ่งอะ
อีกอันนึงเป็นจุดสีขาวสีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม
อืม
สี่เหลี่ยมสีขาว
อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ข้างล่างจุดสีเขียวอ่ะ แถวที่เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ แถวที่ห้าแถวที่ห้าอันที่สองอ่ะ แนวนอน
ที่ห้าอันที่สอง ก็
มันอยู่ข้างล่างจุดเขียวเลย
คือซ้ายล่างใช่ไหมครับผม
อ่าฮะใช่
กดลงทีหนึ่งลง
กดลง
ได้ปะ
กดลงยังไงอ่ะ
มันจะมีรอบข้างของกดอะ
เราค่ะอ๋อโอเคกดลงทีหนึ่งนะ
ลงได้ไหม
ได้ได้ได้
ขวาหนึ่งครั้ง
ขวาหนึ่งครั้งโอเค
ขึ้นสอง
ขึ้นสองหนึ่งสอง
ขวาหนึ่ง
ขวาหนึ่ง
ขึ้นหนึ่ง
โอเคขึ้นหนึ่ง
ขวาสอง
ขวาสองหนึ่งสองโอเค
ขึ้นหนึ่ง
ขึ้นหนึ่งเหล็ก 30วิ
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่ง
ซ้ายหนึ่งโอเค
ขึ้นหนึ่ง
ขึ้นหนึ่ง
ซ้ายหนึ่ง
ซ้ายหนึ่ง
ลงซ้ายลงซ้ายลงซ้ายสุดเลย
ลงซ้าย
แล้วก็ลงซ้ายแล้วก็ลงซ้าย
ลงซ้ายลงซ้าย
ขึ้นสองครั้ง
ขึ้นขึ้นเร็วเร็วเร็ว
ขวาขึ้นขวา
ขวาขึ้นขวาโอเค
เหลืออะไร
โอ้โหเหลือ9 วิได้ละสุดยอด
ผ่านแล้วเหรอ
ผ่านละ
โอ้ยนึกว่ามีอีกอันนึง
โอ้ยนิวคุงโคตรเก่งอ่ะ สุดยอด
ผม
นิวคุงเป็นปรมาจารย์ในการกู้ระเบิดของจริงขอส่งตัวไปให้นาซา
<laughs> คือผมเจออันเนี้ยแล้วมีปัญหากับคนอื่นมาเยอะผมเลยเสียละ
เฮ้ยเก่งมากสุดยอด
อ่าฮะ
นิวคุงสามารถไปเล่นเตอร์ติดได้
แต่ เกี่ยวไหนไม่เกี่ยวเลย
<laughs> อีกปะ
อ่ะมา
อีกสักตาอีกสักตาเอาไหนดีอะนิวคุงว่าไหนง่าย
อ่า
one step up นี่จะกี่อันวะเนี่ย
สี่มันจะมีบอกอยู่ตอนกดเข้าไปในเกมว่าเป็นสต็อกเท่าไหร่แล้วก็
อ๋อสี่สี่สี่มีสี่อันมา ด่านต่อไป one step up
อันนี้ก็จะแค่เพิ่มอันหนึ่งแต่เป็นอันแปลก
แต่อันแปลกอ่ะอันนั้นแปลกจริงอ่ะไอที่เป็นเรดาร์
ๆเลยได้แล้ว
เรดาร์อีกแล้ว <laughs> โอเคเอาปุ่มก่อนนะเป็นปุ่มสีเหลือง
ตำแหน่งไหม
มีตัวอักษรเขียนว่า detonate
detonate สี detonate ถ้า detonate หา แบตเตอรี่รอบๆตัวหน่อย
หาแบตเตอรี่มีอันเล็กสองอัน อันเล็กสามมีสามอัน
ถ้า กดปล่อยเลย ห้ามกดค้าง
กดแล้วปล่อยโอเคต่อไปเป็นเหมือนเรดาร์มีเลขสาม มีเลขสามอ่ะฮะ
เรดาร์มีเลขสามคือ
คือเป็นเหมือนเป็นจออ่ะเป็นจอเหมือน ดิจิมอนอ่ะ
มี
ดิจิไวท์คล้ายๆดิจิไวท์
มีตัวเลขสี่ตัวเลขปะ
อ่าใช่มีตัวเลขสี่ตัวเลขมีสองสี่หนึ่งสาม
เดี๋ยวนะอันนี้เดี๋ยวต้องช่วยกันจำนิดนึงเน้นไปที่ตัวเลขบนจอนะ
โอเคได้
จอคือเลขสามใช่ไหม
อืมจอถือเลขสามตอนนี้
ให้กดลำดับที่สามลำดับที่สามนะครับผมลำดับ
โอเคอันที่สามก็คือเลขหนึ่งนะ
จะจำ เลขหนึ่งใช่โอเค
เลขหนึ่ง โอเคผ่านละ
ต่อไปจอขึ้นว่ามีครั้งอีกสี่ครั้ง
อ่า หนึ่งสองสี่สามจอเป็นเลขสี่
คุณแป้งไม่ต้องบอกเลขข้างล่างบอกแต่ข้างบนเดียวนะ แต่ตอนที่กดอะให้บอกตัวเลขผมว่าเป็นตัวเลขอะไรผมจะช่วยจำด้วย
โอเค อือหือ
จอเขียนว่า
สี่
เลขสี่นะเลขสี่กดตำแหน่งเดียวกันกับด่านหนึ่งก็คือตำแหน่งที่สามปะ
สามนะโอเค
ตำแหน่งที่สามคือเลขอะไรครับ
โอเค เลขสี่
เลขจำได้โอเคไปต่อไป
ต่อไป บนจอเขียนว่าเลขสี่
เลขสี่ก
มีตัวสี่หนึ่งสามสอง
ดหมายเลขสี่ครับผมหมายเลขสี่ตำแหน่งไหนบอกมาหน่อย
ตำแหน่งที่หนึ่ง
กดเลย
โอเค ต่อไป บนจอมีเลขสาม
มันจอ
ตัวเลขสี่ตัวสองหนึ่งสามสี่
ตำแหน่งเดียวกันกับด่านสองด่านสองตำแหน่งที่สาม
สาม โอเคกดนะ
อืม
โอเค
เลขอะไร
ตอนนี้ขึ้นเลขสี่
เป็นเมื่อกี้นี้กดเลขอะไร
สามป่ะ
บอก <laughs> เดี๋ยวจำไม่ได้
น่าสามน่าสามน่าสาม
โอเคโอเค สุดท้าย
สุดท้าย สองหนึ่งสามสี่
จอจอ
จอเลขสี่
จอเลขสี่กด ตัวเลขเดียวกับด่านสามเลขสาม
ใช่ปะวะ
ใช่ปะ
ไอ้ยไม่ใช่
เริ่มใหม่
เลขอะไรอะเอ้าตายแล้วเริ่มใหม่
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นจำตัวเลขเลยนะจำตำแหน่งด้วยอ่ะ
ตายแล้วกลายเป็นกระดาษ โอเค
จอขึ้น
เลขสอง
จอขึ้นเลขสองก
อ่ะสี่หนึ่งสองสาม
ดตัวที่สอง
กดที่ตัวที่สองคือเลขหนึ่ง
โอเค
โอเค
ต่อไป
จอคือเลขสองหนึ่งสี่สองสาม
จอขึ้นเลขสองกดตำแหน่งเดียวกับด่านหนึ่งก็คือตำแหน่งที่สอง
อ่ะฮะเป็นเลขสี่
เลขสี่โอเค ต่อไป
โอเค จอขึ้นเลขสอง
เลขสองกดตัวเลขเดียวกับด่านหนึ่งก็คือเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งนะ
เลขหนึ่งตำแหน่งไหนๆครับผม
โอเคโอเค ตำแหน่งที่หนึ่ง
โอเค
อุ้ย อุ้ยเหลือเวลาอีก1
ใจเย็นใจเย็น
นาทีจอขึ้นเลขหนึ่ง
จอขึ้นเลขหนึ่ง ตำแหน่งในกระดานหนึ่งก็คือกดตำแหน่งที่สอง
สองเป็นเลขสามนะ
โอเค
โอเค อันสุดท้าย จอขึ้นเลขสาม
เลขสามกดตัวเลขในกระดานสี่ก็คือเลขสาม
เลขสามโอเค ต่อไปเป็นตัวอักษร เป็นตัว C มีจุดข้างใน
กลับด้านปะครับ
กลับด้าน
โอเค
เอ้ย เออกลับด้านใช่
อืม
ด้านเดียวกันด้านเดียวกัน
โอเคโอเคโอเค
ด้านเดียวกันโอเคต่อไปเป็นตัว B ตัว B แล้วก็มีขีดข้างบนอ่ะเหมือนตัว T อ่ะ
ทีโอเค
แล้วก็เป็นตัวเลขสามมีหยืยอ่ะแล้วก็มีหงอนข้างบนด้วย
โอเคโอเคโอเค เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แล้วก็เป็นตัวเคียวอ่ะเป็นตัวU กับ I รวมกัน
โอเคดูไอก่อน
UI โอเค
B เล็ก B เล็ก
B เล็ก
แล้วก็ C จุด
โอเค C
เลขสาม
ตายแล้วแล้วมันเหลือไอ้เรดาร์โอ้โหเรดาร์ไม่ทันแน่นอน เรดาร์
มีอะไรสั่งเสียก่อนตายไหมคุณแป้ง
ขอให้ ขอให้นิวคุงไปสู่สุคติ ขอให้มีความสุข
ไม่เกี่ยวเลยครับผม
ขอให้มีความสุขกับเรดาร์ เวลาผ่านไปแป้งจะกดเล่นแล้วกันนะ
อาจจะตามสบายเลย
ขวาหนึ่ง ขวาหนึ่ง เอ้ยไปกดได้ ไม่รู้ละ กดไปแล้วโอ้ยตายระเบิดตัวเองเลย โอ้ my god
เป็นไงหน้าดำไหม
หน้าดำไปแล้ว ไม่ว่า น่าจะไม่ใช่หน้าดำอย่างเดียวจักแร้ก็ดำไปด้วย
เจอ
<laughs>
จะพยายามให้ผ่านไหมด่านนี้
เฮ้ยระทึกมากอ่ะ มาขออีกรอบหนึ่งแก้มือ
อืม
แน่นอน รอบนี้ชัวร์ก่อนที่จะจากลากัน
เอาจริงนะเอาจริง
มา รอบนี้เอาจริงละ มีเรดาร์เอาเรดาร์ โอเคค่ะ
เรดาร์ก่อนเลยป่ะหรือไง
โอเค เวลามา เอา เดี๋ยวดูก่อนข้างหลัง ข้างหลังไม่มีนะคะ เอา ตัวไอ้นี่ก่อนแล้วกันง่ายๆ เป็นปุ่มสีขาว
อืม
มีคำว่า abort
อบอสอบอสีขาวสีขาว
abort
หาข้อความนี่มีข้อความเขียนว่าคาไหม
ข้อความข้างหลังใช่ไหม
ตัวอักษร
ไม่มีข้อความอะไรเลย มีแต่ serial number
ไม่มีเลยนะสีขาวโอเคกดค้างไว้ก่อน
อ่ะฮะ โอเค เกิดค้างสีน้ำเงิน
สี น้ำเงินเลขสี่ปล่อย
โอเค
ไหนก็ได้เลขสี่
เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังไปพร้อมกัน 9 8 7
เลขหน้าเลขสี่ก็ได้นะ
6 5 4 โอเคได้แล้ว
โอเค
ต่อไปเป็น ตัวหนังสือ เป็นตัวหนังสือปุ่มนะ
ตัวหนึ่ง
มันเขียนข้างบนว่า they are
มีหกปุ่มใช่ไหมครับผม
ใช่มี6ปุ่ม
They are เขียนมีA I E ปะ
ใช่ R E day แล้วก็ R E
มีตัว A ปะ
ไม่มีตัว A เลย
โอเคดูซ้ายล่างซ้ายล่างปุ่มเขียนว่าอะไร
Middle
middle เดี๋ยวผมจะบอกข้อความตามนี้แล้วคุณแป้งหาว่ามีตัวไหนหรือเปล่านะแล้วก็ถ้ามีก็กดเลยนะครับผม
โอเค โอเค
blank
blank ไม่มี
ready
Ready มี
กดเลย
เอ้ย ไม่ได้
ready ไหนเนี่ย
Ready ไม่กดไม่ได้
เอากำ
แดงละ ตอนนี้หน้าจอเป็นคำว่า read
read เขียนไง
R E A D
R E A ใช่ไหม
อ่ะ
ขวาตัวขวากลางเขียนว่าอะไร
ขวากลางเขียนว่า your
Y O U R ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มี U U H U S ไหม
มี U H แล้วก็ H U H
ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่นั้นข้ามข้ามไม่ใช่
อ่ะ โอเค
มี Y U ไม่ใช่ Y O U เหมือนวัก A E R ปะ
Y O U A มี
กดเลย
โอเคได้
ไปต่อ
ต่อไป หน้าจอเป็นคำว่า C W E
C W E โอเคดูขวาล่างครับผม
ขวาล่างคำว่า like L I K E
L I K E มีคำว่า U แล้วก็คอมมา R E ปะ
อ๋อ
Y O U
ไม่มี
มี next ปะ next
มี
กดเลย
โอเค ต่อไปเป็นคำว่า your
อยู่หัว Y O U R นะ
ใช่ Y O U R
ดูขวาขวาขวากลางครับผม
ขวากลางเป็นU H แล้วก็ H U H
กดคำนั้นเลย
โอเคได้แล้ว โอ้โห ต่อไปเป็น เส้นสาย
เส้นสาย
มาเล่นเส้น
สายไฟ
มีสามเส้น มีสีน้ำเงินแล้วก็ดำสอง
โอเค น้ำเงินและดำสอง เวลาเราเท่าไหร่ครับ
เวลาเหลือ1 นาที
เหลืออันเดียวใช่ปะ
เหลือสองอัน
ใช่ไหม
เหลือเรดาร์
น้ำเงินและดำสอง ตัดเส้นล่างสุด
เส้นล่าสุดนะ โอ้ยตายระเบิดเลย
อ่านผิดโทษที ขอโทษรีบไปไหน
อันนี้ ไม่น่าให้อภัยสุด
กำลังคิดอยู่ใช่ป่าวะไม่ใช่นี่หว่าเอาตัดแล้ว
เฮ้ยโคตรฮา
<laughs> เป็นไง
โอ้ยหน้าแดงอ่ะ ตอนนี้แบบหน้าแดงอ่ะ
เป็นไงบ้างอาการ
ลุ้นลุ้นลุ้น
เป็นไงบ้างบอกหมอหน่อย
อาการตอนนี้รู้สึกว่าไม่อยากจะอยู่ในสถานที่ที่แบบมีระเบิดอีกต่อไป อย่าให้แป้งกู้ระเบิดเลย ไม่รอด
ก็ถือว่าทำได้โอเคแล้วถึงแม้จะตายบ่อยก็ตาม
เรารอดมาสองด่านนะ
อือหือ
อือหือ แต่สองด่านหลังนี่ไม่น่าให้อภัย โอเคค่ะ ก็วันนี้ถือว่าเล่นกับนิวคุงได้สนุกเหมือนกันนะเกมนี้ แล้วก็น้องๆคนไหนที่อยากจะเล่นเกมนี้นะคะ ก็มีใน Steam เนาะ ช่วงนี้ก็ ถือว่าเขาลดราคาด้วย ถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองซื้อมาเล่นกันดูได้นะคะ เป็นเกมที่เล่นสนุกจริงๆ แล้วก็ ลุ้นด้วยนะคะ <laughs> ใช่
หาด้วย
คือเหงื่อแตก จะบอกว่าตอนนี้พี่แป้งจักกะแร้เปียกมากนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับแล้วก็ถ้าใครอยากได้วิธีแก้ระเบิดแบบแปลไทยก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมโหลดได้เลย
โอ้ นิวคุงนี่สุดยอดเลยนะคะ แปลให้น้องๆด้วย
ครับผม
ไงก็มาเล่นกันเยอะๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แล้วปุ่มไหนอ่ะ
ก็หน้าปุ่มอ่ะมีปุ่ม button อ่ะเห็นคำว่าปุ่มไหมการแก้ระเบิดใช้ปุ่มอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บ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  search เลยก็นี่ไงอยู่หน้าเนี้ย1 ใน 4ของปุ่มพวกนี้จะสว่างขึ้นมาเป็นพักๆไม่ใช่หน้านั้นเหรอ
ไม่ใช่อันนั้น ปุ่มกลมๆอ่ะ